กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณลัคนาครับพูดถึงเรื่องของแคลเซียมนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเช่นเคยครับกับเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ครับสวัสดีครับคุณเป้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 คุณเป้ครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องของกระดูกเรื่องของแคลเซียมเนี่ยนะครับมาเล่าให้เราฟังมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราฟังอีกแล้ว
แน่นอนค่ะ ของเรากิฟฟารีนของเราก็มีให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเสริมแคลเซียมให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเนี่ยเห็นว่ามันมีหลากหลายอย่างไม่แน่ใจว่าแคลเซียมในคนแต่ละวัยเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนวัยนั้นๆถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนั้นให้คุณเป้เล่าให้ฟังดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตัวไหนเหมาะกับคนวัยไหนบ้าง
ได้ เริ่มจากสูงอายุอย่างคุณลัคนาก่อนเลย
ค่ะ
ดิฉันไม่ทันละฉันว่า
เอาเป็นว่าในวัยทำงานดีกว่าเนอะเราก็จะมีการเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะเป็นวัยที่มีการ active นะคะ เราก็นอกจากเสริมแคลเซียมแล้วเราก็ยังมีการเสริมวิตามินและแร่ธาตุต่างๆได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ที่เป้จะแนะนำให้กับคุณลัคนาก่อน ก็คือเป็น
อ๋อดิฉันไม่ไปทำงาน
วัย
ไปทำงาน
<laughs> ค่ะ
ทำงานก่อน
เดี๋ยวไว้เด็กค่อยผมไง
ค่ะเอา
ค่ะ <laughs> ก็เป็นตัวแคลดีแมกนะคะตัวนี้จะมีแคลเซียมอยู่
ครับ
400 มิลลิกรัมนะคะนอกจากนี้ยังประกอบด้วยวิตามินดี
ค่ะ
วิตามินซี
ครับ
วิตามินอี ที่ช่วยบำรุงร่างกาย
อื ม
แ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือในวัยนี้นะคะ ต้องบอกตรงๆก่อนว่า คือวัยทำงานอ่ะยังไม่ขาดแคลเซียมมากนะคะ
ครับ
คือยังไม่ใช่วัยหมดประจำเดือนนะคะ
อืม
ก็เป็นการ
เออยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> ระลึกก่อนว่าตัวเองหมดหรือยัง
ใช่ <laughs>
ถ้าหมด
ค่ะ
ยัง
แล้วน่าคิดนะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่คุณเป้บอกว่าเป็นแคลเซียม400ใช่ไหมครับเป็นแคลดีแม็ก400
ค่ะ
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 ของเราเนี่ยมีเป็นแคลดีแม็ก400และ600
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอ่ะแล้วตัวต่อมาราคาคาร์ดิแม็ก 600
ตัว แคลดีแม็ก600 ก็จะเพิ่มปริมาณของแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นมาเป็น 600 มิลลิกรัมนะคะ
ครับ
แล้ว
ครับ
อืม
ก็มีวิตามิน D3 อยู่เยอะกว่าตัว แคลดีแม็กธรรมดานะคะ
ครับ
ค่ะ
วิตามิน D3 เขามีประโยชน์ในการที่จะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแมกนีเซียม เอ้ยของ
ครับ
ของแคลเซียม
แคลเซียมค่ะขอโทษ
ครับ
อืม
ทีค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแคลเซียมมากเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ได้แก่ 2 กลุ่มค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่อายุ
อืม
12 10 ผู้หญิงก็ 12 ปีขึ้นไป ผู้ชายก็ 16 ปีขึ้นไป
ครับ
อืม
ช่วงนี้เขาจะมีการเสริมสร้างกระดูกอยู่อย่างเยอะมาก สังเกตว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ความสูงจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ
เป็น 10 เซนเลยทีเดียว ก็เลย
ค่ะ
ช่วงเวลานี้ ช่วงวัยนี้จึงต้องอาศัยแคลเซียม
เขาเรียกเป็น
อืม
มากเป็นพิเศษ
ช่วง growth spurt ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
กำลังเจริญเติบโต
ช่วงวัยทองวัย
ค่ะ
ปีทองที่เขาจะเจริญเติบโตมากขึ้น
ฮะ
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้แล้วในหญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะช่วงนี้
มองจิกตามมาทางดิฉันเลย
<laughs>
นะคะยังไม่หมดค่ะแล้วไงต่อ
ค่ะ ในอนาคตนะคะ
ในอนาคต
ในอนาคต
ค่ะก็ให้เพิ่มแคลเซียมขึ้นมาเป็นตัวแคลดีแมค600นะ
ค่ะ
อืม
คะอันนี้ก็ทานวันละ1เม็ด
ครับ
ได้นะคะ
อืม
แต่ในคนที่มีความเสี่ยงจะเกิดเป็นโรคกระดูกพรุนหรือว่า
อืม
ค่ะ
ไปตรวจมาแล้วมีกระดูกบางอันนี้จะ
ครับ
ค่ะ
พบมากใน ผู้หญิงวัยสูงอายุขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ทานเป็น2เม็ดได้เลยนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชายวัยสูงอายุได้ไหมคะกระดูกพรุนได้เหมือนกัน
ได้ ผู้ชายก็มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ วันละ 2 เม็ดได้เลย
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เราทานอาหารด้วยใช่ไหมครับ
แล้ว ใช
ใช่
ว่าเขาบอกว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าคุณเป้เขาบอกว่าใน1วันเนี่ยนะครับเราทานอาหาร3มื้อเนี่ยเราจะได้แคลเซียมจากอาหารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100กว่ามิลลิกรัมถึง200เท่านั้นเอง
่
ทำไมน้อยจังล่ะ
ค่ะ เพราะว่าอาหาร
ก็เราไม่ได้กินปลาเล็กปลาน้อยทีเป็นกะละมั่งนี่คุณลัคนา
ใช ค่ะ
อ้าวเหรอดิฉันก็คิดว่ามันมีแบบแทรกซึมอยู่ในทุกๆอาหารเพราะจริงๆแคลเซียมมันหาทานยากเหมือนกันเนอะ
ทานได้ยาก
คือหมายความว่าเราเนี่ยจำได้แค่ว่าแคลเซียมมีในนมหลักๆ
อืม
ค่ะ
เราจะถูกสอนให้จำมาแบบนี้แต่พอเราโตขึ้นมาเป็นวัยทำงานวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่ค่อยได้ทานนมนะพูดตรง
ไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
ๆเออมันก็เลยแบบทำให้ขาดแคลเซียมได้
เน้นทานผมเน้นทานอาหารเสริมเป็นหลักนั่นแหละ
ใช่ ทานอาหารเสริมง่ายกว่า
ดีกว่าเนาะใช่ค่ะ
ง่ายสะดวก
ค่ะ
สะดวกกว่าค่ะ
ง่ายและสะดวกที่สุด
แต่ว่าบางคนอาจจะแบบโอ๊ยฉันอยากได้แคลเซียมเยอะๆฉันกลัวกระดูกบาง
อืม ครับ
ค่ะ
กินทีวันละ 4-5 เม็ดเลยอันนี้ก็เกินไปนะคะแคลเซียมเอาแค่ว่ากินแค่ไม่เกิน2เม็ดต่อวันดี
ครับ
อืม
ครับ
กว่านะคะ
ถ้ารับประทานสัก4-5 เม็ดนี่มันจะเป็นยังไงคะคุณเป้
เออกำลังจะถามนี่พอดี
ก็ จะ มีหลายคนนะคะสงสัยว่าแคลเซียมทานเข้าไปแล้วมันจะเกิดโรคนิ่วได้หรือเปล่านะคะทีนี้อธิบายก่อนว่านิ่วที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเกิดจากแคลเซียมเนี่ยจะเป็นนิ่วในนิ่วที่ไตหรือว่านิ่ว
ครับ
อื
ครับ
ที่กระเพาะปัสสาวะ
มค่ะ
นะคะที่เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดกินแคลเซียมไปในปริมาณที่สูงเกินไปอาจจะมีแคลเซียมไปตกตะกอนอยู่ได้นะคะแต่ว่า 1-2 เม็ดต่อวันเนี่ยยังเป็นระดับปกตินะคะก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคนิ่ว
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รับประทานได้โดยที่ไม่มีอันตรายเลยแค่วันละ1หรือ2เม็ดเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะตัวต่อมาค่ะคุณเป้น่ารักเชียวกระปุกนี้นะคะ
เรา ใช่ค่ะไปสู่วัยเด็กแล้วนะคะ
ค่ะ
กลับไปสู่วัยเด็กของเราเราก็มี ยิ่งมีความจำเป็นที่ต้องเสริมแคลเซียมให้กับเด็กนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกแคลเซียมไปเสริมให้น้องๆหนูๆทานได้
ครับ
อื
ครับ
นะคะแคลเซียมของสำหรับเด็กของเราของกิฟฟารีนเนี่ยมีชื่อว่าแคลซีน
ม
อืม
นะคะมีหลายรสเลยทีเดียวคุณมดช่วยดูสิคะมีรสอะไรบ้าง
ได้ค่ะมีรสสตรอเบอรี่ค่ะมีรสโกโก้ค่ะมีรสส้มนะคะแล้วก็มิลค์แคลซีนรสนมค่ะ
อืมสี่รส
ค่ะมีให้เลือก
สี่รสให้เลือก
ที่ใช่ ที่ว่ามีให้เลือกหลายหลายรสชาติเพราะว่ามันเป็นแบบเคี้ยวค่ะก็คือเคี้ยวกินได้ปกติ
อ
คืรับ
นะคะเด็กๆอาจจะแบบไม่สะดวกกลืนเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆนะคะอันนี้เขาก็ให้เขาเคี้ยวกินได้
ม ค่ะค่ะ
วันหนึ่งนี่ทานเยอะไหมครับคุณเป้ครับ
ก็ไม่เกินวันละ10เม็ดนะคะ
วันหนึ่งไม่ควรเกิน10เม็ดแล้วถ้าเกิน10เม็ดเป็นอะไรไหมครับ
ก็อาจจะเขา อาจจะไม่เป็นอะไรมากนะคะแต่ว่าแนะนำแค่ว่า10 เม็ด
นอกจากเปลืองอะคุณดิฉันว่าเกิน 10เม็ดมันก็เปลือง
ค่ะคิดว่า <laughs> เปลืองเพราะว่าเด็กในสมัยนี้ค่ะเขามีกิจกรรมทางกายเยอะนะคะเขาอาจ
<chuckles>
อืม
จะอาศัยแคลเซียมที่เอามาช่วยเสริม
แล้วแคลซีนเนี่ยครับเหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับคุณเป้
ก็ตั้งแต่6ปีขึ้นไปได้เลยที่เริ่มเคี้ยวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กินได้ค่ะ
อืมแล้วถ้าอายุน้อยกว่า6ปีแต่เริ่มเคี้ยวได้แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็กินได
ทานได้
ก็ได้แล้วใช่
้ก็ทาน
ค่ะ
ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดิฉันว่าเด็กๆจะชอบนะคะตัวนี้เนี่ยรับรองเลยว่าต้องระวังคุณผู้ปกครองต้องระวังนะคะว่าจะเกิน10เม็ด
อืม
ค่ะ
เออเพราะมันอร่อยค่ะดิฉันเคยรับประทานมิลค์แคลซีนแล้ว
แต่จริงๆเกินก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าก็ถือว่าปกติแล้วเด็กเขาก็จะรับแคลเซียมจากนมอะไรอย่างนี้ไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืมคือถ้าน้องๆทานนมอยู่แล้ว
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเติบโตเนาะก็สามารถรับประทานแคลเซียมเข้าไปได้มากเพียงพอเท่าที่เราอยากจะรับประทานใช่ไหมคะ
ครับ ใช่บางทีบอกว่าอยากให้ลูกเป็นนางแบบ
อือหือ
ใช่เดี๋ยวนี้ trend มานะคุณ
เทรนมา
อยากให้ลูกเป็นนายแบบ
เออมันต้องแบบสูงๆนิดนึงเพรียวๆนะ
นะครับ ใช่ถ้าไม่สูงเนี่ยไม่ทันแล้วนะ
ไม่ดิฉันเนี่ยแหละไม่ทันละนะคะต้องรับประทานแก้กระดูกพรุนอย่างเดียวอย่าไปหวังสูงแล้วตอนนี้นะคะ
<laughs> ไปต่อกระดูกต้องต่อกระดูกรุ่นนี้
ใช่ ค่ะ
แนะนำว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกสูงมีเคล็ดลับมานิดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็ตั้งแต่อายุ
ครับ
เอาเป็นว่าสัก10ปีขึ้นไปเลยก็ต้องมีการเสริมแคลเซียมให้กับเขาแล้วอาจจะ
ครับ
ค่ะ
บังคับให้เขาทานนมมากขึ้นหน่อยอาจจะวันละ
ครับ
2-3 แก้ว
อืม
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเขาไม่ชอบทานนมหรือทานไม่ได้จริงๆก็เสริมเป็นแคลเซียมเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตการสูงของเด็กอีก
ครับ
อืม
อย่างอื่นก็คือทานแคลเซียมอย่างเดียวยังไม่พอนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะต้องมีการออกกำลังกาย
อืม
นะคะถามว่าการออกกำลังกายประเภทไหนดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือการออกกำลังกายที่มีการกดทับกระดูกคือแบบให้
อืม
นั่งขัดสมาธิ
ไม่ใช่ <laughs> ที่ให้มันเหมือนมีการกระแทกนิดนึงอย่างเช่นเล่นบาสเกตบอลหรือว่า
กดทับกระดูก อ๋อ อ๋อกระแทกกระแทกนั่นสิครับ
<laughs> อีกข้อหนึ่งที่จะแนะนำก็คือให้เขาพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเพราะตอนกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่มีการหลั่งของโกรทฮอร์โมน
ครับ อืม
อืม
ครับ
หรือฮอร์โมนที่ใช้ในการเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เป็น3สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแคลเซียมออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
เด็กๆที่อยากสูงเนี่ยตอนอาจจะต้องนอนตั้งแต่กี่ทุ่มคุณเป้
ครับ
นอนหัวค่ำดีกว่าค่ะ มีการวิจัยพบว่าคนที่นอนหัวค่ำ สามารถเพิ่มความสูงได้มากกว่าคนที่นอนดึก
ดิฉันทันไหม
ไม่ทันละมั้ง
เดี๋ยวนอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นเลยหลัง
ในช่วง
ไม่ทัน
เคารพธงชาติเย็นปุ๊บดิฉันนอนเลย
เดี๋ยวก็ตื่นตีสองเหมือนเดิม
<laughs> ตื่นมาพอดีตีสอง
ตื่นตีสอง
เออ
อันนี้แนะนำให้นอนต่อเนื่องนะคะ <laughs> นอนตั้งแต่หัวค่ำ
ค่ะ
ครับ
จะดีสักกว่า
เออค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าถ้าอยากให้สุขภาพดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของมีสุขภาวะไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่ดีอะไรก็แล้วแต่เขาบอกง่ายนิดเดียวก็คืออาหารนะครับต้องทานให้ครบ5หมู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เติมในเรื่องของแคลเซียมเข้าไปก็ได้นะครับเรื่องของอากาศ
ค่ะ
มันต้องสูด
ค่ะ
บริสุทธิ์เนาะอ
อากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหม
บริสุท
า
ครับ
ธิ์ใช่ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของอารมณ์
อื
อืมแน่นอนค่ะ
ม
ใช่ไหมอารมณ์ก็ต้องดีนะไม่เครียดหรือไม่อะไรแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้นิดนึงคุณเป้ผมเห็นแคลดีแม็ก600จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็สามารถทานได้
สามารถทานได้และแนะนำให้ทานเหมือนกันค่ะเพราะว่าในช่วงที่
ครับ
ตั้งครรภ์นะคะก็จะ
ครับ
ค่ะ
ต้องการแคลเซียมไปทั้งเสริมกระดูกของคุณแม่แล้วก็เสริมกระดูกของลูกน้อยที่อยู่ในท้องด้วย
ครับ อย่างนี้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ต้องทานเยอะขนาดไหน
ค่ะ
ก็สัก2เม็ดนะคะก็คือความจริงแล้วคนที่ตั้งครรภ์
อืม ต่อวันเหรอฮะหรือต่อ
ต่อวันค่ะก็คือเขาจะต้องการแคลเซียมประมาณสัก
ต่อวันค่ะ
1,500 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน
อื
ครับ
นะคะแต่ทีนี้อาจจะได้รับจากนมหรือว่าอาหาร
ม
ครับ
อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็แคลดีแม็ก600
ค่ะ
2 เม็ดน่าจะ
2 เม็ด
ครับ
เพียงพอ
รับประทานได้ตั้งแต่ตั้งครรภ์สักกี่เดือนคะคุณเป้ตั้งแต่เดือนแรกที่ทราบเลยได้ไหมหรือว่าควรจะรับประทานช่วงไหนเออ
อืม
อันนี้ก็ทานตั้งแต่เดือนแรกได้เลยเพราะว่าไม่ได้มีข้อห้ามในช่วง
ค่ะ ค่ะ
3เดือนแรกหรืออะไรต่างๆพอรู้ว่าเริ่มมีการตั้งครรภ์ก็ควรจะมีการเสริมแคลเซียมได้เลย
ค่ะ ค่ะจริงๆคุณแม่เนี่ยต้องรับประทานแคลเซียมมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนก่อนตั้งครรภ์ด้วยซ้ำเนอะเพราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าดิฉันน่ะเคยอ่านข่าวแล้วก็เจอคนใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยหลายๆท่านเลยค่ะที่พอตั้งครรภ์แล้วคลอดน้องปุ๊บเนี่ย
ครับ ฮะ
บางท่านพออายุเยอะเนี่ยฟันร่วงนะ
อืม
ใช่เป็นไปได้
ฟันร่วงเพราะว่าลูกเนี่ย
เอาแคลเซียมของ
ดูดแคลเซียมไปหมด
ครับ
เราไป
แล้วใช่ก็ต้องเสริมสร้างไว้ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ระหว่างตั้งครรภ์
เพื่อนๆเหรอฮะเพื่อนๆเหรอฮะ
ยังโอ้โฮเพื่อนๆฟันร่วงหมดปากดูไม่ดีเลยค่ะดูเกินวัยไปนิดนึงนะเป็นญาติผู้ใหญ่แบบนี้มีญาติมีญาติมีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักบ้าง
<laughs> อา ครับ <laughs> ครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะฮะเสริมอาหารดีๆนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของ
ค่ะ
กระดูกนะครับจริงๆคุณเป้เขาบอกแคลเซียมเนี่ยมันไม่ได้ดูแลเรื่องของกระดูกอย่างเดียวใช่ไหมครับเขาบอกในเลือดก็มีในร่างกายของเรามันมีแคลเซียมเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ก็คือในเลือดถ้าเรามีระดับแคลเซียมในเลือดสูงนะคะร่างกายเราก็จะดูดซึมเอาแคลเซียมในเลือดมาใช้
ครับ
แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีแคลเซียมในเลือดน้อยกว่าปกติเราก็จะดึงแคลเซียมจากกระดูกออกไปใช้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็จะทำให้กระดูกมัน
อืม
เลยเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกบางนั่นเองนะคะ
อ่อนแออืม ค่ะ
ซึ่ง ปัญหาโรคกระดูกพรุนและกระดูกบางเนี่ยมันพบมากใน
ครับ
เป็นปัญหาทางสาธารณสุขของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุนะคะตั้งแต่
ครับ
60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้เยอะมาก
อื ม
อืม
แต่ว่ามันสามารถป้องกันได้นะคะตั้งแต่อายุ
ค่ะ
25 ปีขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยด้วยซ้ำนะคะสะสมแคลเซียมมาในกระดูกตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนหรือว่ากระดูกบางได้
อื ม
ครับ
ค่ะมีคนเคยอธิบายค่ะว่าแคลเซียมเนี่ยเหมือนเราฝากเงินไว้ในธนาคารคุณการุณ
นะ
อืม
ฝากไว้ตั้งแต่เด็กสมมติว่าเราเกิดมาเรามีเงินฝากไว้ในธนาคาร100บาท
ครับ ครับ
เหมือนอันนี้เป็นแคลเซียม
ครับ
ทุกวันที่เราโตขึ้นเนี่ยเหมือนเราถอนออกมาใช้วันละบาทวันละบาทวันละบาทแต่เราไม่เคยฝากเข้าไปเพิ่มเลย
ครับ
ใช
อืม
พอเราโตขึ้นเงินในธนาคารก็หมด
่
เป็นเงินกู้ไงคุณ
เอาอีกแล้วนะกู้อีกแล้ว
ไม่
<laughs>
นะ
มีให้
เป็นเงิน
ต้องจ่าย
กู้
กู้
ดอกเบี้ยอีกคุณนึกออกไหมก็
อืม
ค่ะ
เลยเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นแคลเซียมต้องเติมเข้าไปเหมือนเราฝากเงินเข้าไปในธนาคารเรื่อยๆนะคะกระดูกก็จะแข็งแรงได้
ครับ ครับ ครับเอาละครับวันนี้ครับเราก็ได้รับข้อมูลดีๆนะครับคุณผู้ชมครับจากเภสัชกรของเราครับคุณเป้ครับรวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับเพื่อสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆครับต้องขอขอบพระคุณครับเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์หรือคุณเป้ครับขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากพูดคุยกับเราทั้งสองคนนะครับสามารถเขียนมาเลยครับส่งมาทางอีเมล
ค่ะ
address ได้ครับที่ giffme5@giffarinechannel.com ครับหรือติดตามความเคลื่อนไหวครับทาง Facebook หรือชมรายการย้อนหลังก็ได้ครับทาง www.giffarinechannel.com สำหรับวันนี้ผมการุณชางประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ